Maybe we'll make the millions or have ourselves some children. Oh, what our love could do. Maybe we'll live in Vegas or a house with picket fencing. Oh, what our love could do. If I got you, babe, you got me. There ain't nothing we couldn't
สี่เข็มด้วยกันเตรียมไว้แล้วค่ะ
from you.
จ้า
Oui, c'est un autre. Ah, OK.
โอ้ย
Tu me dis, Marie, qu'il y en avait d'autres ou... Euh...
Euh, c'est ici, toute la famille ici.
Ok, ok, je vois.
Ah, excuse-moi.
Ah, c'est fini, mon bébé.
C'est fini. โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ
Ah, tout est beau.
Mais apparemment qu'elle
Ah, c'est comme, comme deux garçons. C'est pas une fille, c'est deux garçons ensemble. Vous êtes
Ça pique.
très gentils, mesdames.
Une sortie familiale de vaccin aujourd'hui, hein?
Oui, c'est ça.
Ouais.
<laughs> Ça va piquer.
On est-tu les premiers?
Non, non, aujourd'hui, je vous dirais que c'est...
Non?
Euh...
C'est commencé.
C'est comme si vous l'avez déjà reçu, hein?
Oui.
Oui.
On l'a tous. Ça n'a pas été trop mal, hein?
Elle était bonne.
Merci.
Bienvenue.
ปวดฟันค่ะ ต้องทานน้ำแข็งช่วยเลย ดีขึ้นไหมคะ อืม น้องอามิเลียอยู่ไหนคะ อยู่ไหนเอ่ย อามิเลีย อามิเลีย น้องอามิเลียอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ยอยู่นี่ค่ะ เฮ้ย คอเคลียร์อยู่กับป๊าป๊าเนี่ยค่ะหืมนั่งเฝ้าป๊าป๊าเหรอคะ อืมคนเก่งเนี่ยค่ะ อู้หูอู้หูเกาะขากันไว้เลย
It's hard to know,
เกาะขาป๊าป๊าไว้เลย
and all these things just come and go. I've been close, and here I stand, nothing to show. I get lost looking for you.
ค่ะ เอาน้องมีเดียไปไว้กับพี่ชายแล้วค่ะ นี่ค่ะ กุ้ง ก็ผักคะน้า นี่ค่ะ เส้นที่แม่นุชบอกอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงค่ะ แม่นุชก็เลยเอาหมักไว้กับซีอิ๊วก่อนค่ะ กระเทียมเสร็จแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ
It's hard to know, and all these things just come and go. I've been close, and here I stand, nothing to show. I get lost looking for who I am.
พี่เดียวไปโรงเรียนแล้วค่ะ
I miss signs you've been trying to send.
ตามแม่
We're tongue-tied with eyes closed.
ไปเอา กระเป๋า
Three more days until I'm on my own.
ไป
You'll be on your way home and won't come back until the cold wind blows.
เราไปโรงเรียนแล้ว ค่ะ
Bonne journée, mon homme. Fait que euh, tu vas appeler pour tes choses.
It's hard to say,
อืม
I always seem to find a way.
บาย บายลงเลยป๊าป๊าสวัสดีครับ
ครับลูกสวัสดีครับไปไปแล้วค่ะ พี่เดียวไปโรงเรียนแล้ววิเบบี้
Down the
วิ่ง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 อีซี่ลาบาโต้วิ่งวิ่ง
Maybe we'll make the millions or have ourselves some children.
โอ
Oh, what our love could
้ อะไรคะ ต้นอะไรเอ่ย ต้นคริสต์มาสเหรอ คะ
Maybe we'll live in Vegas or out.
อืม พี่ชายพาเดินเล่นแล้วค่ะ
ครับ เป็นไงต่อ
นี่ค่ะเขาเห็นกวางค่ะ
ไปพี่พี่อุ้มดูไหม มากอดคอพี่
กอดคอพี่ดิโอ อุ้มดู อุ๊บ
แล้ว
ตอนนี้ในหมู่บ้านกำลังเขากำลังเริ่มทำไอ้เนี่ยค่ะ เป็นอะไรนะลูก คริสต์มาสใช่ไหมตกแต่งค่ะ
ใช่
ตกแต่งบ้านค่ะ แต่ว่าที่บ้านแม่นุชนะคะ อย่างที่บอกปีนี้ไม่ทำต้นคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าน้องอเมเลีย <laughs> ไม่ไหวเลยใช่ไหมลูก ฮะ ไม่ไหวเลยใช่ไหมคะ อะไรเอ่ย อะไรคะ
นะครับ
ไหนเสื้อแม่เหรอคะ
ระวังรถนะคะ
เอาเสื้อแม่เหรอ
รถมา
วางรถลูกรถมาลูก รถมารถมา
รถมา
Hein?
Elle a marché à
เดินเข้ามาเจอป้าป๊าพอดีเลยป้าป๊าขยะมาทิ้ง
Les portes vont bien?
วิ
Ouais.
วิไปหาเข้าบ้านกันค่ะ
Salut.
ผมใหม่ก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่นุชมาตอบไอ้นี่ให้ค่ะคอมเมนต์ให้นะคะที่ถามแม่นุชเข้ามาว่าแม่นุชคะแม่นุชมีปัญหาเกี่ยวกับอุ้ย
จะเอ๊ะ
อุ้ย <laughs> เกี่ยวกับน้องอเมเลียหรือเปล่าที่จะเข้าสู่วัยสองขวบอะค่ะก็คือวัยทองนั่นเองนะคะ <laughs> อะไรคะลูกของน้องอเมเลียนะคะตอนนี้ก็คือพฤติกรรมของน้องนะคะที่จะเข้าสู่สองขวบเนี่ยก็ไม่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะลูกนะ
ครับ
ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากค่ะเพราะว่าส่วนมากนะคะจะทำอะไรเนี่ยแม่นุชเนี่ยจะเอาน้องไปทำด้วยหมดเลยค่ะก็เลยไม่ค่อยมีอาการที่แบบมีถามเข้ามาด้วยว่าน้องงอแงไหม ขว้างของไหมหรือว่าตีแม่ไหมใช่ไหมคะใช่ไหมมีเขาเขามีตีแม่นุชด้วยนะคะ เนี่ยตีจะตีจะตีแบบนี้ค่ะแต่ว่า
นี่
รักกัน รักกันแต่ก็เวลาเขาตีนะคะแม่นุชก็จะจะบอกว่ารักกันรักกันค่ะเขาก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยตีไม่ค่อยอะไรเลยค่ะแล้วก็ส่วนมากจ๋าลูกแล้วก็ส่วนมากนะคะเอาออกไหมคะลูกร้อนไหมคะ
อืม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  แป๊บนึงค่ะ
แล้วก็ส่วนมาก จ๋า ของน้องอเมเลียก็คือ ของแม่นุชนะคะคืออาการที่ผิดปกติของน้องเนี่ยก็จะมีตีแม่นุชบ้างแต่ว่าจะตีไม่บ่อยค่ะส่วนพี่ชายตีไหมลูกน้องตีไหมครับ
ไม่ตีครับ กลัวพี่ครับ
<laughs> ไม่ตี จ๋าลูกกับป๊าป๊าก็ไม่ตีค่ะไม่ตีจะตีกับแม่นุชนะคะประมาณครั้งสองครั้งค่ะแต่จ๋า คะถอดอันนี้ด้วยเหรอคะถอดได้เหรอคะอ่ะถอดถอด ไปอยู่กับพี่ลีโอไหมเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่คุยจบวิดีโอให้หนูนะคะเอาไหมคะเดี๋ยวแม่ขอ
อยู่กับพี่โอกันไหม
เดี๋ยวแม่ขอคุยจบวิดีโอก่อนนะคะ
แป๊บนึงนะ
นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
มา อ่ะถอดอันนี้กันเลย
ไหนถอด
ถอดกัน
ค่ะก็นั่นแหละค่ะ
แป๊บนึงนะ
ก็ส่วนมากนะคะถ้าน้องเขามีอาการที่แบบ ผิดปกติในเกี่ยวกับเรื่องจะเข้าสองขวบใช่ไหมคะแม่นุชก็จะจัดการโดยที่ว่า จ๋าพาน้องไปทำอะไรด้วยอย่างเช่นแม่นุชทำกับข้าวกับข้าวก็จะก็จะให้เขามาอยู่ด้วยตอนที่แม่นุชหั่นของหั่นผักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่แม่นุชทำกับข้าวอยู่ก็ก็จะให้เขานั่งอยู่ข้างนอกค่ะแล้วก็จะสั่งเมนูเขาว่าแม่ขอข้าวผัดนะใส่พริกสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาผัดอะไรไปด้วยพร้อมกันกับแม่นุชอะค่ะจะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่าแล้วก็ ถามมาว่าแล้วน้องมีอาการที่แบบ เกี้ยวกาดไหมเหมือนกรีดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีค่ะน้องอเมเลียจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยกรีดการ์ดจะไม่ค่อยอะไรแต่ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ที่อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะอันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าน้องอเมเลียเขาไม่ค่อยสบายอะค่ะเขาแบบเหมือนตื่นกลางดึกไงคะตื่นตื่นกลางดึกครั้งแรกเลยอะค่ะตื่นกลางดึกแล้วก็แบบร้องแบบกรี๊ดออกมาเสียงดังอะค่ะแม่นุชก็เลยแบบรีบลุกเข้าไปหาเขาเลยแล้วก็อุ้มเขามาแล้วก็มากอดเขาค่ะสรุปแล้วคุณลีเขาบอกว่าเหมือนเหมือนฝันบอกว่าเขาเขาฝันหรือเปล่าแม่นุชเลยคิดว่าเอ๊ะเด็กเด็กขนาดนี้ประมาณ สิบเก้าเดือนสิบเก้าเดือนจะจะฝันได้แล้วเหรออะไรเงี้ยคุณลีเขาบอกว่าอาจไม่แน่อาจจะเป็นฝันเขาอาจจะฝันอะไรเงี้ยค่ะก็เอาเขามามากอดนะคะแป๊บนึงแล้วก็โอบเขาตบก้นเขาร้องเพลงให้เขาแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็หลับไปค่ะ จ้า แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวมีไอ้นี่ด้วยนะคะที่ที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ จ้าแม่นุชจำไม่ได้แล้วอะค่ะมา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 
สวัสดีค่ะ
ก้มศีรษะสวยๆไหมคะขอบคุณค่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรคะถ้าเขาได้ยินคำว่าแม่นุช ทำวิดีโออย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่นุชจะพูดว่าโอเคค่ะสวัสดีค่ะเขาจะทราบแล้วว่าเหมือนกับว่าโอเคแม่นุชจะจบวิดีโอแล้วนะถ้ายังไงเดี๋ยววิดีโอหน้ามาเจอกันใหม่นะคะในช่วงวันอาทิตย์เล่าสู่กันฟังค่ะแล้วก็กับคอมเมนต์ที่ส่งเข้าคำถามเข้ามานะลูกนะเดี๋ยวก็มาตอบให้กันเลยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะดูหน้าน้องเมเดีย
ครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Millions, or have ourselves some children. Oh, what our love could do.
ไม่ได้มุ้ย
Maybe we'll live in Vegas or a house with picket fencing. Oh, what our love could do. If I got you, babe, you got me. There ain't nothing we couldn't.